เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะกลับสู่รายการชิงแรดนะคะ
ตกใจ
ช่วงนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่าใครที่อยากผอมขั้นเทพ แล้วมีเธอคนนี้เป็นไอดอลนะคะกับฟิล์มทิฟฟานี่เดี๋ยวไปถามเธอกันว่าต้องใช้ยังไงอะไรยังไงต้อนรับฟิล์มทิฟฟ้า
เครียดอ่ะ
เครียดอะไรอีกอะ
เอา Slin Express ไก่หน้าผากก่อน
ทำไม
พอหุ่นดีแล้วผู้ชายเยอะเกิน
อันนี้ยอมรับ
จนแบบว่าจะ
คุณผู้ชมบางทีมันก็น่าเบื่อที่ต้องมานั่งรับฟังปัญหาแบบทำยังไงดีเพราะว่าผู้ชายเข้ามาในชีวิตฟิล์มตอนนี้เยอะมาก
เยอะมาก
ทำให้ผู้ชายจริงผู้ชายปลอมกระเด็นกระดอนหายไปกันหมดเลยค่ะตอนนี้
เพราะว่าหุ่นดีไงคุณผู้ชมหลายคนอยากจะหุ่นดีใช่ไหมคะถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องความอ้วนอยู่ต้นแขนใหญ่ต้นขาใหญ่หน้าท้องใหญ่วันนี้แฟนๆรายการชิงแรดไม่ต้องกลัวอย่างแน่นอนคุณสามารถมีรูปร่างที่ดีได้
ค่ะ
ผอมเพรียวกระชับได้แบบขั้นเทพวันนี้ที่
ค่ะ
022900929 หรือ 1577 โทรศัพท์มาสั่ง Slin Express ตัวนี้เป็นเคล็ดลับความผอมขั้นเทพแบบที่ว่าโอ้โหใครที่มีปัญหาเรื่องความอ้วน
ค่ะ อ้วนแบบหนักๆเลยอ่ะ
อ้วนตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
หรืออ้วนแบบนานปีดีดัก ออกกำลังกายไม่ได้กินอาหารแบบว่าปกติแล้วมันอ้วน
ไอออกกำลังกายไม่ได้คือนี่เราไม่ชอบออกกำลังกายเองนะ
ใช่หรือว่าบางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของระบบเผาผลาญ
ค่ะ
วันนี้ Slin Express สามารถทำให้คุณผอมแบบขั้นเทพได้ใครที่อยากจะผอม
ค่ะ อ่าฮะ
แบบยังไงบ้างต้นแขนต้องเล็กต้นขาต้องเรียว
ต้นขาต้องเล็กหน้าท้อง
ต้องแบน
แต่ว่าสะโพกยังขอมีอยู่แบบเป็นพุง
แต่ขอมีส่วนเว้าส่วนโค้งเก็บรูปเก็บร่างให้เรามีรูปร่างที่ดีมากยิ่งขึ้นวันนี้
ค่ะ
Slin Express ผอมขั้นเทพทำได้อย่างแน่นอนนะคะถ้าคุณเบื่อหน่ายกับการลดน้ำหนักแบบเดิมๆที่ช้าไม่ได้ผลหรือได้ผลก็กลับมาโยก
ค่ะ โอ้ย
การโยโย่เป็นอันตรายที่น่ากลัวแต่วันนี้ Slin Express ถ้าคุณทานแล้วโยโย่เราคืนเงินให้2 เท่า
เลิศ แล้วสมมติว่าใครที่แบบว่าโยโย่จากการทานยาลดความอ้วนมาแล้วมาใช้วิธีของสรีเอสเพ
ได้เลยสลินเอ็กเพรสสามารถเปิดอ้าแขนรับทุกกรณีไม่ว่าคุณจะอ้วนแบบไหนหรือโยโย่มาแล้วนะคะเพราะวันนี้นะคะที่
อ๋อ ค่ะ
022900929 หรือ 1577 คุณได้รับโปรโมชั่นพิเศษมาก
ยังไงคะ
จากราคาปกติ 5,000 บาท
หนึ่งกล่อง
1 กล่องเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น
เฮ้ย
จริงๆ ถูกมาก
ถูกมาก
และได้โปรแกรม1กล่องเนี่ย1เดือนนะเป็น
คือ 1,500 สามารถทานได้1 เดือน
โปรแกรม1เดือนที่คุณสามารถทานแล้วคุณจะสวยและหุ่นดีได้ทำไมตั้งโอฟิล์มถึงเลือกสลินเอ็กเพรสรู้ปะเพราะทั้งที่มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั่วไปเยอะมาก
นั่นน่ะสิ เยอะมาก
ที่เลือกสลินเอ็กเพรสเพราะว่าสลินเอ็กเพรสสามารถทำให้เราผอมได้อย่างรวดเร็วคือเราเบื่อหน่ายมากกับการลดน้ำหนักแบบเดิมๆที่ช้าและไม่ได้ผลแต่การลงได้อย่างรวดเร็วจะต้องไม่อันตรายและปลอดภัยด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ซึ่งสลินเอ็กเพรสปลอดภัยไม่มีการโยโย่ไม่ทำให้คุณกลับมาอ้วนอีกและสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือคุณสามารถที่จะมีรูปร่างที่
ค่ะ
perfect ดั่งใจคุณต้องการได้
อ๋อ
อย่างหลายๆคนที่น้ำหนักลดลงเยอะอย่างตัวฟิล์มเองเนี่ยฟิล์มก็มีเคสในกรณีที่อ้วนมาก
ค่ะ อ้วนมากตอนนั้นเท่าไหร่ ก่อนที่จะเจอเนี่ยนะ
70 ใช่ก่อนจะเจอ Slin Express 70ฟิล์มเชื่อว่าผู้ชายทุกคนน่ะมีปัญหาเรื่องความอ้วนหมดเพราะว่าผู้ชายระบบเผาผลาญดีสู้ผู้หญิงไม่ได้
ค่ะ ใช่ ใช
แล้วผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะออกหน้าท้อง
่ มีพุง
ตอนนั้นน้ำหนัก70หน้าท้องไม่ต้องสืบเลยเหมือนหนอนชิเมโจไต้ อ้วนมาก
คือแบบว่าเป็นย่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 นใช่ไหม
โยโย่ ตอนนั้นเป็นชั้นเลยแล้วรู้สึกว่าตอนอ้วนมากนะคะ แต่ว่าพอทาน Slin Express 1สัปดาห์คุณจะได้แบบฟิล์มเลย คือน้ำหนักลดลง 1 สัปดาห์ฟิล์มลง
กิโลคะ
2 โล 1 สัปดาห์ต้นแขนต้นขาลงอย่างละครึ่งนิ้ว
อุ้ยเยอะนะ
1 สัปดาห์มวลของไขมันจะเปลี่ยนเป็นมวลของกล้ามเนื้อได้
อันนี้คือน้องฟิล์มก่อนที่จะทานสลินเอ็กเพรสใช่ไหม
ใช่ก่อนหน้านี้แต่ดูตอนนี้คือหุ่นดีมาก มีส่วนเว้าส่วนโค้งทานทั้งได้หมดทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่ คุณพ่อคุณลูกได้ทุกอย่างแม่บ้านมาทำงานราชการหรือว่าทำงานอะไรได้หมดรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ ทุกอย่างได้หมดเลย
ได้หมดเลยทำงานได้หมดทำได้หมดเลยนะคะคุณจะผอมแบบนี้ได้ คือ Slin Express สามารถปรับรูปปรับร่างและทำงานได้มากถึง 5 ขั้นตอน
ค่ะยังไงบ้าง
คือการดักไขมันดักไขมันใหม่จากการกิน จับไขมันเก่า
อืม
ปล่อยไขมันหรือของเสียออกจากร่างกาย ลดเซลลูไลท์ลดผิวเปลือกส้มหรือรอยแตกลายงาและยังปรับให้มีส่วนเว้าส่วนโค้งได้อีกด้วย
ว้า ว
นี่คือขั้นตอนแบบขั้นเทพ
โอ้ทำงานเก่งมาก
เก่งมาก มันเหมือนเวลาเรากินอะตั้งโอเรากินอาหารเข้าไปตามปกติ
ค่ะ
กินไป 10 ส่วน
อืม
ร่างกายเราจะเผาผลาญได้ 5 ส่วน
ค่ะ
อีก 5 ส่วนจะเป็นเซลลูไลท์หรือผิวเปลือกส้ม
ที่มันแบบว่าพอกพูนอยู่ตามร่างกายเรา
ใช่นั่นแหละมันคืออันตราย แต่บางคนโชคร้ายกว่านั้นเผาผลาญแค่
ยังไงคะ
2 เก็บไว้
เยอะเกิน
8 ซึ่งมันทำให้เราอ้วนง่าย แล้วเวลาอ้วนเนี่ยมันอ้วนเยอะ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 มากแล้วบางคนกินยาลดความอ้วนเนี่ย
เออ ค่ะ
ใจสั่น
อืม
กินยาลดความอ้วนแล้วโยโย่
ใช่
กินยาลดความอ้วนแล้วโทรมแต่
อืม
Slin Express เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ในการลดความอ้วน
ค่ะ
เพราะว่าคุณกิน Slin Express ไป คุณจะไม่โยโย่
ค่ะ
ไม่โทรม
อ่า
ไม่กลับมาอ้วน
ค่ะ
ไม่มีอาการใจสั่นหรือข้างเคียงใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญคุณผอมได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน
อืม โหย
นี่แหละคือ
นี่แหละตามหามานานมาก
ใช่ คือจะบอกว่ามีคนให้คำนิยาม Slin Express เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขั้นเทพจนกระทั่งคำว่าอิ่มทิพย์
อืม ค่ะ อ๋อ
คือเรากินไปเนี่ยคุณจะรู้สึกกินได้น้อยลง
ค่ะ
แต่ว่าไม่กดประสาท แล้วก็สำคัญคือไม่บวมบานในท้อง
ค่ะ อืม
และทำให้เรามีระบบเผาผลาญที่ดีมากยิ่งขึ้น
อืม
ในกรณีหลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้โหนอกจากฟิล์มแล้วมีใครอีกไหม
เออนั่นน่ะสิฟิล์ม
มีสาวคนนึงค่ะ คือคุณเป้ยปานวะ
โอ้โห คนนี้นี่เขาเซ็กซี่ตัวแม่เหมือนกันนะ
พี่เป้ยเป็นคนเซ็กซี่ เป็นผู้หญิงพี่เป้ยได้ที่มหัศจรรย์กว่านั้น คือสามารถน้ำหนักลดลงไปถึง 10 โลใน 1 เดือน
ก่อนหน้าแต่งงานเนี่ยนะเออ
นี่แหละคือความมหัศจรรย์ที่คุณเป้ยทำได้
ค่ะ
10 โลใน 1 เดือนเนี่ย
เก่งมาก
มหัศจรรย์ปะล่ะมหัศจรรย์คุณเป้ยทำอะไรให้เราช็อกวงการบันเทิงได้เยอะลดได้
มหัศจรรย์มาก ตลอด
10 โลใน 1 เดือนนะคะ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ที่พี่เป้ยทำได้
อ่ะ
ดังนั้น Slin Express ทำได้หมดนะคะพี่จะบอกนิดนึงว่ามีกลุ่มตัวอย่างที่เขาทาน Slin Express น้ำหนักลดลงไปนะ 7-10 โลใน 1 เดือนจำนวน 89 ท่านจาก 100 ท่าน
โอ้ดูดิฟิล์ม
ไม่ว่าคุณจะอ้วนจากการ yoyo effect จากการทานยาลดความอ้วนหรืออ้วนจากการกิน
คุณแม่หลังคลอดเนาะ
คุณแม่หลังคลอด
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะ หรือว่าจะอ้วนจากกรรมพันธุ์อ้วนจากการบวมน้ำกินยาคุมกำเนิด ไม่ออกกำลังกายกินมากกินน้อยนะคะ
อ่ะ
ก็อ้วนได้หมด
ค่ะเออ
หรือนอกจากนี้นะคะอีก 11 คนลาที่เหลือ
เออคืออะไรอ่ะ
ลงไป 3-5 โลค่ะ
ก็ถือว่าโอเค
เฉลี่ยแล้วลงไป
อ่ะ
3-10 โลใน 1 เดือนขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
โอ้โห
แต่ว่าทุกคน 100% คือลงหมด
อ่า
นี่แหละคือความมหัศจรรย์ที่ Slin Express ทำได้ และตอนนี้ยอดขายสูงสุดมาก
ยังไงคะน้องฟิล์ม
คือหลายคนเนี่ยโทรมาแย่งไม่ทันฟิล์มให้แต่ละรายการ 20 สาย
แต่ถามว่าน้อยไหมน้อยนะ
น้อยแต่ว่า
แต่ก็เยอะสำหรับแบบว่าหลาย ๆ รายการ
ตั้งอกต้องเข้าใจว่าต้นทุนการผลิตของ Slin Express สูง เราต้องมีการจัดโปรโมชั่นคำว่าโปรโมชั่นคืออะไร
ค่ะ
คือต้องโทรมาให้ทัน
อ๋อ
20 สาย ถ้าเกิน
ค่ะ
20 สายคือขาย 1 กล่อง 5,000 แต่คุณโทรมาเร็ว
อุ้ย ค่ะ
คือดูแล้วตัดสินใจเลย
อ่ะ
บางคนเนี่ยงูงี้งูงี้พี่คะหนูกินแล้ว
คิด
คืองูงี้ หมดแล้ว
หมดละ
ไม่ทันต้องซื้อ 5,000 แต่ถ้าคนโทรมาอุ้ยเร็วเลยโอ้โหก็ทันเลย
นั่นไง เฮ้ย
ให้ 20 สายเท่านั้น สายที่ 11 จะเป็นราคา 5,000 แล้ววันนี้ติมเอาของแถมมาด้วย ถ้าเกิน 20 สายไม่ได้ของแถม แล้วเวลาฟิล์มออกรายการเนี่ยฟิล์มจะให้
ของแถมคืออะไรนะ
20 สายทุกรายการแต่คนดูเป็นพันนะ
ค่ะ
ต้องดีใจกับ 20 สาย
โอ้ยต้องบอกว่ามากกว่าพันนะ
ใช่ฟิล์มต้องดีใจกับ 20 สายผู้โชคดีที่โชคดีจริง ๆ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบางคนอ้วน
ค่ะ
แล้วเครียดไปตัดผม อ้วนแล้วเครียด ไปมีแฟนเป็นทอม อ้วนแล้วเครียดหาทางออกไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหาทางออกให้กับคุณผู้ชมได้ โดยการที่คุณทาน Slin Express ไป
ค่ะ
แล้วคุณจะมีความสุข
มีความสุขแต่ฉันเห็นเธอกินวันนี้ทั้งวันมีแต่แบบบุฟเฟ่ต์ทั้งนั้นเลยเนาะ
ได้อะ ใช่ วันนี้ไปกินบาร์บีคิวพลาซ่ามา ค่ะมาค่ะก็
เออ
โอเค
โอเคไหม นะคะ
แต่ดูสิว่ามันก็แบบหุ่นดีได้
หน้าท้องแบนเรียบแบบนี้ใช่ไหมที่คุณต้องการ
พี่ก็บอกว่าผอมลงนะไม่หรอกคือหุ่นเราดีขึ้นอ่ะชีวิตมันดีขึ้นจริงๆนะตั้ง
เบาๆค่ะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยคือเบื่อหน่าย ตั้งรู้ไหมว่าการกินยาลดความอ้วนเนี่ยมันมีข้อเสีย
ค่ะ เยอะต้องออกคอยกิน
การออกกำลังกายใครบอกว่าไม่มีข้อเสียมีนะ
มี
อย่างบางคนอ้วนอ่ะ
ค่ะ
กระดูกข้อเข่าเขาเสื่อมอ่ะ
ใช่
เขาออกกำลังกายไม่ได้นะฟิล์มคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่กระดูกข้อเข่าเสื่อม
ไม่ทนหรอก
เข่าพี่จะก๊อกก๊อกก็โอ้รู้เนาะฟิล์มเคยเดินไหมฟิล์มนวดไม่ได้เลยฟิล์มออกกำลังกายไม่ได้ดังนั้นฟิล์มก็เลยต้องทาน
ใช่ใช่ขนาดนวดยังนวดไม่ได้เลย ค่ะ
Slin Express หรือว่าบางคนเนี่ยมีการโยโย่มาแล้วจะทิ้งสารตกค้างจากการทานยาลดความอ้วนมา
ใช่ใช่ใช่
มีโลหะหนักในร่างกายเลยคือ Slin Express จะเข้าไปกำจัดสิ่งสกปรก
ดึงออกก่อน
ออกจากร่างกายด้วย เพราะว่ามีสารสกัดที่อยู่ข้างใน
อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
ตัวแรกฟิล์มบอกเลยว่าเป็นตัวเด่น ตัวเด่นตัวนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่หลาย ๆ คนปัจจุบันนี้นะ Slin Express จะเป็นเจ้าแรกที่ได้นำเข้าสารสกัดตัวนี้มาจากฝรั่งเศสแต่ปัจจุบันนี้มีการอัดสำเนาหรือ
ค่ะ คือ เฮ้ย ก๊อปปี้
เยอะมาก ดังนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาหลายคนอยากจะต้องอยากจะได้ของต้นตำรับ
เออ
เหมือนยังไงอะเหมือนชาววังอะ
เออ
หรือว่าจะเอาอีเอื้ออีไออีแก้วอีคำ
ไม่เอาสิ
เอาชาววังเนาะดังนั้นวันนี้สารสกัดตัวนี้อยู่ในนี้แล้วนะคะ เต็มเปี่ยมถึง 46.50 มิลลิกรัม ด้วยสารสกัดจากสาหร่ายเคลค่ะ
อืม แหละบางทีอ่ะ
จะบอกคุณผู้ชมว่าสาหร่ายเคลตัวนี้ช่วยเรื่องการไปดักจับไขมัน
เออ
ดักจับแป้ง ดักจับน้ำตาลนะคะทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นลดความอยากอาหารลงทำให้เราผอมได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
เข้าไปสลายไขมันได้ถึงชั้นผิว
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีใยอาหารจากถั่วขาวใยอาหารจากผลกระบองเพชรซึ่งเราใส่ถึง 200 มิลลิกรัมสำหรับถั่วขาว
โอ้
แล้วก็มีกระบองเพชรถึงผลกระบองเพชรถึง 150 มิลลิกรัม
อันนี้มันจะไปคูดพวกไขมันเก่าๆในร่างกายออกหมดใช่ไหม
ใช่ไปกวาดล้างไขมันได้แล้วก็ยังมี L-Carnitine L-Tartrate ช่วยเรื่องการเผาผลาญและยังมีวิตามิน
อืม
B1 B6 ด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่โทรม
ดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณทาน
อืม
Slin Express ไปคุณผอมสวย ไม่โทรมและไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีโยโย่ไม่มีผลข้างเคียงอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นนะคะมาถึงแล้ว 022900929 นะคะ 022900929 หรือ 1577 อยากได้ของแถมวันนี้มีด้วยค่ะ 1 กล่องจาก
คืออะไร
5,000 เหลือ 1,500 บาท
อ่ะ
และ 2 กล่องแบบนี้ คุณซื้อได้ราคาเพียง 2,500 บาทเท่านั้น
โอ้ยจาก 10,000 เหลือ 2,500 ยังไม่พอ
2,500 คุ้มมากนะตั้ง
คุ้มมากเพราะได้
2 กล่อง
2 เดือน
2 กล่องได้ 2 เดือนเฉลี่ยกล่องหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
1,250 บาท
ใช่แต่มากกว่านั้น
และ ยังได้ของแถม ของแถมตัวนี้เป็นสร้อยที่อ่านดูซับอัน่นี้เป็นสีชมพูเป็นเรื่องความรัก
นี อันนี้เรื่องความรักใช่ไหม
แต่บอกเลยว่าราคาแพงมากเส้นหนึ่ง 3,000 กว่าบาท
แต่วันนี้เอามาให้ฟรี
แต่วันนี้แจกฟรี 1 ชุด
รอด
1 เส้นรีบโทรมาแล้วกันนะคะ
มา
ที่เบอร์ 022900929 หรือ 1577 นะคะถ้าใครให้นมลูกอยู่ หรือว่าในส่วนของมีบุตรนะคะ ก็
อ่ะ
พักไว้ก่อนนี่นะคะ 1 กล่องจาก 5,000 เหลือ 1,500 และ 2 กล่องจาก 10,000 บาท เหลือเพียง 2,500 บาท และยังแถมสร้อยกระจี้หันดูซับด้วยอีก 1 เส้น เอาง่ายๆ ฟิล์มเป็นผู้ชายฟิล์มไม่ได้หุ่นดีตั้งแต่เกิด ฟิล์มเป็นคนอ้วนง่าย น้องสาวฟิล์มอ้วน คุณแม่ฟิล์มอ้วน คุณพ่อฟิล์มอ้วน
ค่ะ
ฟิล์มเกิดมาอ้วน แต่วันนี้ฟิล์มกลายเป็นคนผอมได้และหุ่นดีได้
อ่ะ
และตอนนี้นะ มีความสุขมากกับรูปร่างตัวเอง
ค่ะ
และทำให้ตัวเองสามารถใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่ได้
อยากใส่อะไรก็ใส่ได้
รีบโทรมาและการแถมสร้อยกระจี้หันดูซับด้วยนะคะ 022900929 หรือ 1577 มีผู้เชี่ยวชาญรอให้คำตอบคุณ คุณจะอ้วนจากปัจจัยอะไร ขอให้คุณผอม
ปรึกษาได้
คุณจะหุ่นดีทั่วประเทศไทยเขาผอมกันมาเยอะแล้วทุกคนที่ซื้อเซเลเพชรผอมกันหมด ถ้าคุณซื้อช้าคุณก็จะผอมช้า คุณซื้อเร็วคุณผอมเร็วสวยเร็ว อย่างแน่นอนด้วยสลิน เอ็กเพรสผอมสวยแบบขั้นเทพ
ใครอยากผอมเหมือนน้องฟิล์มผอมทันใจเลยแล้วก็ได้ผิวพรรณด้วยนะคะไม่โทรมวันนี้ 022900929 หรือ 1577
เวลาอยากได้อะไรเร็วๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องไปไหว้เทพทันใจ
ค่ะ
จะได้อะไรเร็วๆ แต่ถ้าคุณอยากผอมเร็วๆ
ต้อง
สลิน เอ็กเพรสนะคะ กินแล้วผอมไวทันใจแล้วไม่โยโย่ตลาดลูกค้าได้หมดเลย อยากสวยอยากหุ่นดี มีเป้าหมายตรงกันต้องสลิน เอ็กเพรสผอมขั้นเทพรีบโทรมากับ 022900929 หรือ 1577 กับสลิน เอ็กเพรสผอมขั้นเทพค่ะ